สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีตอนเจ็ดโมงเช้านะคะ
Good morning.
เออ Good morning คุณย่าก็จะไปทำงาน วันนี้หิมะแรกของปีนะคะ หนาวมากๆเลย หนาวสุดๆเลย ทำงานก็เลยต้องเปลี่ยนเอาเสื้อแจ็คเก็ตตัวใหญ่มาใส่นะคะ ถ้างั้นไม่ไหว พาเด็กออกข้างนอกนี่หนาวแบบแก้มนี่แดง เจ็บ แก้มแดงมือชาเลยแหละ ต้องใส่ถุงมือหนาๆนะคะ ก็ หิมะตกขาวโพลนเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ อืม คุณด้าก็เหมือนเดิมนะคะ น้ำปั่น น้ำปั่นก่อนไปทำงาน กินเป็นโถเลย <laughs> อืม โอ้ย หนาว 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 หิมะเริ่มมาแล้ว อืม บ้านเมืองไทยเราก็เริ่มหนาวแล้วเนาะ ตอนนี้เนาะ เห็นบอกว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ อืม โอ้ย หนาว ต้องสู้ ต้องไปทำงาน ต้องตื่นไปทำงาน แต่ไปทำงานก็ดีกว่าอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านมันจะเครียด อืม มันจะเครียด มันจะ มันอยู่แต่ในห้องอ่ะ มันอยู่แต่ในบ้านอ่ะ มันไปไหนไม่ได้อ่ะ เออ มันก็จะเครียด คิดถึงเมืองไทยอะไรเงี้ยเนาะ <coughs> แต่ถ้าเกิดเราไปทำงานเนี่ย มันก็จะได้เล่นกับเด็กมั่ง พาเด็กทำโน่นทำนี่มั่ง มันก็จะได้ อืม มันเวลามันหมดเร็วอ่ะ มันก็จะลืมๆไปอะไรเงี้ยค่ะ คุณย่าก็เลย เออ ทำงานดีกว่า <laughs> ทำงานดีกว่าอยู่บ้านนะคะ ทำงานดีกว่าอยู่บ้าน อืม ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ข้างนอก ขาวหมด คุณปู่เขาก็ คุณปู่เขาตื่นมาแต่เช้าแล้วก็เขาก็กดไอ้นี่ทำความอุ่นในรถให้แล้ว คุณย่าก็ ไม่ต้องไปกวาดหิมะไม่ต้องอะไร ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปุ่มกดความอุ่นนะต้องไปกวาดหิมะหน้ารถออกนะคะ งั้นมันวิ่งไม่ได้นะ อืม ลำบากค่ะ ไปข้อกันโน่นเนี่ย
Fem över halv.
เฟรมเออเบอร์ห่านอู้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้างานไม่ทัน
Lika hög.
ค่ะ ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศหน้าหนาว หิมะตก หิมะแรกตกนะคะ ให้ดูนะคะ เออหนาวนะคะ นี่ ยังไม่สว่างเลย คุณย่าต้องไปทำงานแล้วดู โอ้ย หิมะตกหนาวหนาว หิมะตก เฮ้ย แข็งอุ้ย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  อย่างลื่นเลยอะแข็งเป๊กเลยอะ ตาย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  อุ้ยเกือบล้มดูสิแข็งเป๊กเลย มันฝนตกแล้วก็มันมันหนาวไง มันฝนตกแล้วมันมาหนาวมันก็เลยแข็งเนี่ยดูสิโอ้ยคุณย่าเกือบล้ม ตาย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 ต้องขับรถระวังนะเนี่ย โอ้ยเป็นน้ำแข็งหมดเลย น้ำแข็งอะค่ะเฮ้ยนี่ดูสินี่ นี่คุณย่าเอ้ยคุณปู่เขา นี่รถไปให้แล้ว โอ้ยหนาว เขาให้ นี่เครื่องรถไปให้แล้ว ถ้างั้นนี่ต้อง งานหนักเลยเลย โอ้ย โอ้ยลื่น ลื่นตะกี้นี่เกือบล้ม ถนนเป็นน้ำแข็งนะคะ ต้องขับช้าๆ ลื่นมากเลยค่ะเนี่ยน้ำแข็ง เขาต้องโรยเกลือนะคะ เพื่อให้น้ำแข็งมันละลายเขาจะมี คนมาโรยเกลือให้ ลูกชายคุณปู่อ่ะเขาทำเขา รับโรยเกลือนะคะ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายรูปให้ให้ดู เวลาเขามาแล้วก็จะมีถังเกลือ เอ่อไว้ในรถแล้วก็ ก็จะโรยเกลือเขาเขาจะทำงานกลางคืนนะคะเขาก็จะโรยเกลือ เพื่อว่าให้ไอ้ น้ำแข็งมันละลาย ตอนเช้าประชากรจะได้ไปทำงานได้อะไรเงี้ยค่ะ ลูกชายคุณปู่คนเล็กเขาทำงานโรยเป็น <coughs> รับเหมาโรยเกลือถนนนะคะ เดี๋ยววันหลังจะ เขาจะถ่ายให้ดูว่ารถเป็นลักษณะเขาจะใช้รถปิกอัพนะคะแล้วก็จะมีถังเกลืออะไรเงี้ยค่ะ จะโรย เขาทำงานตอนกลางคืนนะคะ <coughs> เนี่ยต้องขับระวังมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งค่ะในถนนเนี่ยแล้วยิ่งถนนบ้านคุณย่าก็จะเป็นในถนนชนบทนะคะคือจะ เป็นถนนทุ่งนาเนาะมันก็จะแข็ง อ่ามันไม่มันถ้าเกิดเป็นถนนทางไอ้มอเตอร์เวย์ทางที่เขาใช้ถนนกันเยอะๆอะดังนั้นเขาก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยน้ำแข็งไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่ แต่ระหว่างเนี่ยระหว่างบ้านคุณย่าออกไปข้างถนนข้างนอกเนี่ย ประมาณสี่ห้ากิโลเนี่ยค่ะจะเป็นน้ำแข็งจะเป็นบ้านจะเป็นถนนเล็กๆกันเนาะเข้ามาในไอ เข้ามาใน ชนบทนะคะ <coughs> ก็ จะน้ำแข็งเกาะเพราะว่ารถไม่ค่อยเยอะ วิ่งรถวิ่งไม่ค่อยเยอะค่ะน้ำแข็งก็จะเกาะถ้าเกิดขับเร็วๆเนี่ยบางคันลื่นตกถนนไปก็มีนะคะ ต้องระวัง ระวังค่ะขับรถหน้าหนาวก็ต้องรถยางรถต้องเปลี่ยนนะคะต้องเป็นยางต้องเป็นยางตะปูค่ะที่ยางที่ใช้สำหรับหน้าหนาวนะคะ ยาง ปกติใช้ไม่ได้วิ่งไม่ได้นะคะไม่เกาะถนนนะคะ อันตรายมากๆค่ะ ขับช้าๆค่ะ หัวน้ำตาลก็ยังอยู่ยังไม่ได้ขนไปโรงงานน้ำตาลเลย อากาศติดลบแล้ว ย่าเข้างานแปดโมงนะคะวันนี้นี่เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงสี่สิบแล้วนะคะเนี่ยยังมืดตื้อๆอยู่เลย สู้ๆกันไปนะคะชีวิต <laughs> สู้ๆกันไปเนาะ ยิ่ง สมัยทุกวันนี้มันอะไรก็เกิดขึ้น ไหนจะโรคระบาดไหนจะเศรษฐกิจไหนจะอะไรต่ออะไรนุ่นมีคนขี่จักรยานเนี่ย โอ้ยทำไมขี่จักรยานได้เนาะ ขี่จักรยานไปไหนเนาะ นุ่น ขี่จักรยาน ขี่จักรยานไปไหนเนาะไปโรงเรียนหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ยดู ขี่จักรยาน ไปขี่จักรยานไปโรงเรียนหรือขี่จักรยานไปไหน เอ้ยล้มล้มนี่เจ็บนะคะเพราะเป็นน้ำแข็งเจ็บเลยแหละเพราะ มัน มัน มันไม่ใช่แข็งธรรมดามันเป็นน้ำแข็งอะ เคยลื่นอู้ก้นจ้ำเบ้านี่อู้สุดๆน้ำตาร่วงเลยนะคะ เข่าเข่ามีพลิกได้นะคะ ต้องค่อยๆไปค่อยๆ ไปทำงานสายแน่ๆเลยวันนี้ <laughs> ไปทำงานสายไม่ดีนะคะ ฝรั่งเขาต้องตรงเวลา โอ้ย เด็กๆนี่ชอบเลยหิมะมาเนี่ย เด็กๆชอบ ชอบไปชอบมาก็ร้องตอนนี้หนาว มือนี่แข็งไปหมดเลย ดูมองไม่เห็นเส้นถนนเลยว่าจะไปทางไหนที่ นี่เดี๋ยวก็ขึ้นถนนใหญ่แล้วค่ะเดี๋ยวก็โอเคเนี่ย ขึ้นถนนใหญ่แล้วก็เนี่ยใช่ไหมมันจะไม่ค่อยนี่แล้ว มันจะไม่ค่อยมีน้ำแข็งแล้วเพราะว่าคนเขาใช้เยอะ พอออกถนนใหญ่แล้วก็จะค่อยยังชั่วค่ะ หิมะยังตก หิมะตก ทั้งอาทิตย์ เห็นบอกว่าหิมะจะตกทั้งอาทิตย์เลย ทีนี้ ส่วนมากเราอยากจะให้หิมะตกตอนในนั้นมากกว่าตอนใน คริสต์มาสอ่ะแต่ส่วนมากคริสต์มาสอ่ะจะไม่มีหิมะเลยนะ <laughs> ถ้าโชคดีจริงๆอ่ะถึงจะมีหิมะขาวโพลนอะไรเงี้ย มันจะแบบเข้าบรรยากาศไงถ้าเกิดว่ามีหิมะวันคริสต์มาสเนี่ยเข้าบรรยากาศไง ก็จะทำให้แบบมันสวยงามเนาะ ฉลองคริสต์มาสด้วยหิมะขาวๆอะไรเงี้ยมันก็จะ มันก็จะ มันมันคริสต์มาสจริงๆอะไรเงี้ยแต่เกิดคริสต์มาสแล้วมันมีฝนตกหรือว่าอะไรเงี้ยมัน อืม นี่ถนนใหญ่แล้วนะคะเนี่ย ถนนใหญ่แล้ว หิมะตก หิมะตกใหญ่เลย แค่นี้ก่อนนะคะ ออก <laughs> หนาวหนาว หนาวแล้วหนาวแล้วดู หิมะตกแล้ว หิมะตกแล้ว ฮะ Karl? Vad säger du? หนาวหนาวแต่ <laughs> หนาวจังเลย หนาวจังเลยคิดถึงเมืองไทยเลย หนาวหนาวแบบนี้คิดถึงเมืองไทยเลย หนาวฉุดๆเป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งเลย น้ำแข็งเลย อ้าวสเตดอะ สเตดาสเตดา สเตดากันนะ สเตดา อืมไม่ให้เห็นหน้าเด็กนะคะ สเตดาสเตดา สเตดาสเตดา ท้ายคลิปคุณย่าพาชมวิวนะคะ ท้ายคลิปคุณย่าพาชมวิวค่ะ พาชมวิวถนนเล็กๆถนนเล็กๆใน นี่ ชาวนา เรียกว่าอะไร บ้านนอกอะ <laughs> ไม่ใช่ในเมืองไม่ใช่ถนนใหญ่ไม่ใช่ถนนเนี่ยค่ะ ในบรรยากาศหิมะตกนะคะ ทั้งฝนทั้งหิมะ ฝนหิมะอะค่ะ ไม่ใช่หิมะอย่างเดียวมันเป็นฝนด้วยคือมัน ตกลงมาก็ละลายเลยอ่ะ ก็เลยจะเป็นเฉอะแฉะตามถนน ไม่ใช่ว่าเอ่อ หิมะอย่างเดียว อะไรอย่างนี้มันน่าเบื่อคือแบบว่ามันเป็นแบบ อ่า สกปรกสกปรกอ่ะแบบว่า ละลายอ่ะมันละลายหิมะมันละลาย ก็ คลิปนี้ก็คุณย่าก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากไว้แค่นี้ก่อน เอามันเอาบรรยากาศท้องทุ่งมาให้ดู หิมะแรกของปี สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด หิมะแรก ก็ ขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ คุณย่าก็สู้ๆต่างแดน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ